สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนู แกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ หน่อไม้สดๆจากไร่ค่ะ วันนี้จะใช้หน่อไม้สองหน่อค่ะ เราจะมาตัดกันค่ะ ตรงไหนที่แก่ก็เฉือนทิ้งไปค่ะ ไม่ต้องเอาค่ะ นี่ค่ะ จะได้หน่อไม้สดๆจากสวนเลยค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ ล้างหน่อไม้แล้วตัดส่วนที่แก่ๆทิ้งหมดแล้ว สังเกตง่ายๆคือค่ะ ถ้าเอาเล็บจิกลงไปแล้วมันไม่มีเสี้ยนก็คือไม่มีแก่แล้วค่ะ ถ้ายังมีเสี้ยนเราก็ยังเล็มออกได้ ถ้ามีเสี้ยนจะรู้สึกว่ามันจะไม่ลื่นแบบนี้ค่ะ เวลาเฉือนมันจะดังแกรกแกรกแกรกคือกะมียังมีเสี้ยนแก่ๆอยู่ แต่แบบนี้คืออ่อนแล้วค่ะ เราก็เอามาสับค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้สองหน่อ เดี๋ยวเรานำไปต้มน้ำเปล่า สักสิบนาที แล้วก็ทิ้งนะคะ เทน้ำ น้ำแรกทิ้ง หลังจากนั้นเราก็มาต้มใส่น้ำใบยะนางค่ะ หน่อไม้จะหวานมาก ใส่แค่พอท่วมหน่อไม้นะคะ ทิ้งไว้จนฝ่าหน่อไม้จะเดือด หน่อไม้เดือดทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วมารินน้ำแรกทิ้งค่ะ ใส่น้ำใบยะนางลงไปค่ะ น้ำใบยะนางหรือน้ำใบเถาวัลย์ค่ะ น้ำพริกก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ มีตะไคร้ หัวกระเทียม หัวหอมแดง พริกชี้ฟ้าสดหรือพริกขี้หนูสด กะปิ เนื้อปลาเค็ม เนื้อปลาเค็มที่ทอดแล้วหรือย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันค่ะ นำเครื่องทุกอย่างมาตำรวมกันนะคะ ส่วนเนื้อปลาไว้ใส่ทีหลังสุดค่ะ พอน้ำพริกได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลาเค็มลงไปค่ะ พอน้ำพริกใช้ได้แล้ว เราก็ตักพักไว้ค่ะ น้ำพริกก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ถ้าคนชอบละเอียดกว่านี้ก็ตำเพิ่มได้นะคะ ระหว่างรอให้น้ำเดือด เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ น้ำพริกแกงค่ะ น้ำปลาร้าสามช้อนค่ะ น้ำปลาสามช้อนค่ะ น้ำปลาใช้ของทิพรสนะคะ น้ำปลาร้าใช้ของพี่ไม้ค่ะ รสดีสองช้อนชาค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลัก ชะอม เห็ดนางฟ้า ฟักทอง พอน้ำเดือดแล้วใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ กลิ่นน้ำพริกแกงจะมีกลิ่นของปลาเค็มค่ะ จะหอมเหมือนปลาเค็มค่ะ ถ้าคนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จะมีกลิ่นปลาเค็มปนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองก่อนค่ะ ฟักทองจะสุกยากฝ่ายอย่างอื่น ใส่ฟักทองไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ที่บ้านชอบกินฟักทองก็จะใส่เยอะ ใส่ฟักทองแล้วทิ้งไว้ให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง ให้ฟักฟักทองพอสุกถึงค่อยใส่ผักอย่างอื่นนะคะ ระหว่างรอฟักทองสุกค่ะ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ครัวเคลื่อนที่ค่ะ ครัวศศิธรย้ายออกมาอยู่นอกบ้านค่ะ ริมคลองค่ะกลิ่นน้ำแกงก็เริ่มหอมแล้วค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปลาร้า ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ตอนนี้ยังแค่กลิ่นจากน้ำจากปลาเค็มค่ะ ที่ตำลงไปในน้ำพริกค่ะ ฟักทองเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่รสดีค่ะ ชูรสไม่ใส่นะคะ ที่บ้านไม่กินชูรสกันค่ะ ทุกเมนูไม่ได้ใช้ชูรสเลยค่ะ รอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติที่บอกไปคือพอดีแล้วค่ะ เครื่องปรุงที่ใส่ไม่ต้องเพิ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปค่ะ ใส่ชะอมลงไปค่ะ ชะอมก็จะสุกง่ายค่ะ แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบแมงลักค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักค่ะ หรือคนอีสานเรียกผักอีตูค่ะ ที่บ้านเรียกแมงลักค่ะ ใส่แมงลักไปแค่พอสุก เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยิ่งใช้เตาถ่านจะยิ่งหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รสชาตินัวๆค่ะ ที่สำคัญต้องเป็นหน่อไม้ที่สดค่ะ ตัดปุ๊บแล้วแกงเลย จะได้ความหวานของหน่อไม้ค่ะ ถ้าค้างคืนความหวานจะไม่ค่อยมีแล้วค่ะ รสชาติจะลดลงค่ะ ความอร่อยจะลดลง วันนี้จะทำเผ็ดหน่อยค่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็จะไม่อร่อย นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากินไหมคะ รสชาติบ้านๆค่ะ อร่อยสไตล์บ้านเราค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ